ช่วงพอเพียงอย่างพ่อก็เพียงพอ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่โรงเรียนอนุบาลยุววิทยา ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดสระบุรีค่ะ โรงเรียนนี้เป็นสถานศึกษาพอเพียง ที่มีการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการกับการเรียนการสอน เช่น โครงการธนาคารขยะ แปลงเกษตร ค่ายธรรมะ และแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตไทย
โครงการในโรงเรียนของเรานะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเราก็จะมีโครงการในเรื่องของธนาคารขยะซึ่งเป็นการที่ปลูกฝังให้นักเรียนและชุมชนและผู้ปกครองนะคะได้นำขยะที่เหลือใช้นำไปสู่การฝากเพื่อให้ได้รู้จักการประหยัดอดออมดีกว่าการนำไปทิ้งเพื่อให้เป็นภาวะโลกร้อนนะคะ
สิ่งที่หนูได้รับจากโครงการนี้คือ ขยะที่บ้านหรือห้องเรียนลดลง และได้เงินมาซื้ออุปกรณ์การเรียนโดยไม่ต้องขอพ่อแม่ค่ะ
สิ่งที่โครงการโรงเรียนได้ทำมานะก็สามารถที่ทำให้นักเรียนเนี่ยรู้จักในการอดออมแล้วก็รู้จักประยุกต์ใช้สิ่งที่มีอยู่ในบ้านก็คิดว่านี่น่าจะเป็นส่วนสำคัญและเป็นสิ่งที่เริ่มต้นสำหรับเด็กในวัยนี้ที่เขาจะสามารถต่อยอดไปได้
นอกจากนี้ยังมีโครงการสนับสนุนและส่งเสริมด้านสุขบัญญัติให้กับนักเรียน คือเป็นโรงเรียนปลอดน้ำอัดลม ลูกอม และขนมกรุบกรอบ และยังได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพดีเด่นระดับจังหวัดอีกด้วย นี่แหละค่ะ หลักความพอเพียงด้านคุณธรรมและจิตใจ ที่ควรปลูกฝังให้กับเยาวชนของเราค่ะ น้องๆ คนไหนที่สนใจกิจกรรมดีๆ ของศูนย์สถานศึกษาพอเพียง หรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซัฟฟิเชียนซี อีโคโนมี ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ